เสกเด้ ใส่แปะ โอ้ยเราเข้าสิสิงกันละได้หลวงพี่ตอนนี้ แล้วสิเป้าไปตามลมเม อมคาถาเล่นทองของสัมมาพระโคดมเม สิจมมนคันมนตา ข้าทาทำจบซิมลินห้องกาลาเวกเสกมนขังใส่บัวเทาหอดยามเศร้ายาสติ ผมมาบ่ได้ไปใส่ละมือเหนียว กับผมอนุโมทนาสาธุ โอ้ยเนาะ ผู้ชายจังไหนเขาสิมาหอมกันนะเนี่ย เอาละหลวงพี่มันสิบ่แล้ว ข้าท้าทำจบซิมลิมห้องกาลาเวกเสกมนขังใส่ผู้เฒ่าหอดย่ามเศร้ายาสาตี ฟังเร็วมิดเด้ อิงติงลืมเขียวมาพันยา เจ้าหน้าที่มาเอาคนออกจากข้าวด้วยครับ มันสิ เจ้าหน้าที่เอาคนออกจากข้าวเลยครับ อ้อพุทโธสิมมลีสีกอกวมคันคุเม ตัง เทเทวันจังนางเอ คุณผู้ฟังยังเอาห่วงน้ำปิดโตโมปิดดังปิดทวารทางเก่ายังเอานอนจนแจง เอ โห เอ แล้วพวกแม่ป้าพ่อลุงเองเองกับทั้งสาวและซ้ำลอยมาฟังคอยคิดถึง ลืมหอดเองเข้ามา สาวแม่ห่างน้อแม่ไปเจ้าภาพใส่ไข่พวง ฟังหดโม ฟังหดผม บ่ลำไฟสิไว้แคนคันลายหน่อย แล้วเมียนอนพลอยทั้งบ้านจนเลี้ยงเมีย หยอดน้ำเต้า แล้วฟังแต่3 ทุ่มมาจนมาหอดเมื่อเศร้า ให้มนต์เขาดอกออกปัวมือ สรุปความบอลแล้วฟังพระเอกกันน้ำลาย ตะเวนกายให้3 โมง จังศิลาโอ้ยลงทาง แล้วบ่แม่นคุยบ่มี ว่า ลูกของพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ลูกของพ่อ ลูกของแม่ คันได้เบาจะต้องเอ เน่ และขอโทษเด้อคุณ พ่อ ขอโทษเด้อคุณ แม่ฟังผมคุยแล้วสิคุยเอาคำแม่ แม่เนเต็มลงเอ คงลอยเวล โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโน เอ นา โอ โอ้ยลานา อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องครับ พุละ5 บาท10 บาทแล้วแต่กำลังศรัทธา ท่านมา20 บาทกลับไป20 ล้านท่านมา100 บาทกลับไป100 ล้านเลยแม่เด้อนะครับ10 นิ้วยกมือไหว้ศรัทธาไทยทุกท่าน ชาวคณะได้มางานความฉลองสมโภชนำคณะทานได้มวลเย็น การแสดงยังบ่สิ้น เสื่อมสิ้นต่อบ่มีสดทางทีมงานบ่มีหยุดเล่นปรับปรุงเรื่อย ให้เป็นเฟน้ำเกี่ยวมีทางเดียวยังคงอยู่ เขาละมอลาโม ศิลปะพาเพื่อนเสียงมันของแฟน อำลังใจทอทุกแขน อันเน้นอังบ่พังสดแม่นสิลงลอยบทเอาไว้พอได้ ขอเพียงศรัทธาให้แรงใจเสมอ ดัง ขอแน่เด้อ และขอแน่เด้อ ให้อีสานขอสิ้นไปถึงฟ้า ไปถึงฟ้า ที่เขียนไว้ ให้เป็นอยู่ นั่นซอยเชียร์ โอ้ยแฟนฟัง อนุโมทนาสาธุน้ำพ่ออีแม่เด้อบัดนี้สีเป่าย่างนะครับเดี๋ยวมันสิรบกวนเวลาความบนความเสียงของพี่ของน้องหนึ่งผลงานเลขการกุศลฝากตอนนี้ตอนนอสลับคำขึ้นมาดีกันแล้วกัน